ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่เฮาเขาตั้งเสียงค่ะ เมื่อในปาเงตีเอาเม็ดมะกรูดตั้งในนั่นเสียวก็ปาเงตีเอาผูกจำตุ้ยค่ะอ๋อตีเอาออกตั้งเซ็งตั้งหมดค่ะอ๋อมันตีออกกาหือเต็มไปหู้ค่ะเนาะ เดินเหลียวในเอาออกไว้ตั้งหมดเสียก็เพไว้เหียก็ติปลูกจำตุ้ยค่ะอ๋อเพราะว่ายาวๆเนี่ยก็เอาเหรียญโถมบันตั้งเหนือมันอีดๆค่ะอ๋อเพราะว่าเหรียญโถมยาวเนี่ยก็ลูเอาน้ำหดใส่ปันตั้งเหนือมันค่ะอ๋อลูหดปันไว้ปันให้ป้อจุ่มจุ่มอิ่มอิ่มปอกเหลียวในค่ะอ๋อ ป้อยาวปาเหงซ้ำตีเอาไม่ถูอันในเอาเฮ็ดเป็นลักเสียเลยตีเอาถุงพลาสติกห่มไว้ค่ะอ๋อก็ปูว่าที่เฮิรนปาเหงในนกก็มีน้ำหนากุนนกเขามายักกินตัวอ่อนนั่นค่ะอ๋อก็เปิ้นในเลยไล่เฮกลางไว้ปันเจ้าไหนค่ะอ๋อปูว่าห่มยาวเนี่ยก็เอาเจิงมัดปันที่ตั้งไตนั่นเสียก็หลีกว่ายาวค่ะนะถุงพลาสติกใสๆเจ้าไหนเนี่ยก็ปูว่าเขาใครตุ้ยเมื่อไหร่เนี่ยก็ตุ้ยขึ้นว่ามันง่ายๆค่ะเนาะตนออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ไล่หาง่ายๆค่ะอ๋อปูยาวเนี่ยก็เอาวันที่มันติดไว้เสียก็เฮาผูกไว้เมื่อไหร่เนี่ยก็ติดไล่หู้นั่นค่ะเนาะ หึงมาสิบสองวันเสียก็ไล่มาตุ้ยในไล่หันตัวอ่อนออกมาก็จมเต้จมว่าค่ะอ๋อตุ้ยตุ้ยค่ะรู้ตุนอ่อนในหลีฮักเต้หลีฮักค่ะอ๋อยาวก็ไข่ตุ้ยหนายาวว่ามันได้ออกมาเป็นหลายตัวอันว่าในก็เนี่ยก็ผุยตุ้ยค่ะนะ เออต่างตีก็ออกอยู่ค่ะอ๋อแต่ก้วยกามันป้อใหญ่เหมือนต้นอันนั้นค่ะอ้อต้นอันนั้นแต่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าค่ะก้วยกาหักมันซ้ำมันมีที่ตั้งเหนือกูมันติดเลย ปางเหซ้ำเลยเอา ติ๊กใส่ขึ้นที่ตั้งในค่ะอ๋อพ้องมาเหลียวในอำพัดเอามือเตียกใส่ขึ้นค่ะมือคาเฮาในมันไม้ค่ะนอกูตวนตายกว่าค่ะอ๋อโป้เย้าเนี่ยก็เอาน้ำพดปานแทงปอกนึงค่ะอ๋อโป้เย้าก็ลูเอาถุงพลาสติกห่มไว้บันขึ้นกี่ค่ะอ๋อ หึงมาเทียงสี่สิบห้าวันเสียก็เพิ่มมาตุ้ยในตูนอ่อนงอใหญ่เต้ใหญ่ว่าค่ะอ้อปูว่าไลหันตูนอ่อนใหญ่มาหมกกันในเย้าไหนก็หลุไลไข่ปลูกปันดีมอใหญ่ค่ะอ๋อตั้งไตมอในหลุดใส่ไว้ปันเปิงหมักเป้าอันตั้งค่ะอ๋อป้เย้าในก็พองฐานเลดินหมักใส่จ้อมค่ะอ๋อดินหมักนี่ปางเหเฮ็ดไว้ห้างก้อยค่ะอ๋อเฮ็ดดินหมักก็มันก็อ่ำหยาบสังค่ะเลียนเก่าเฮาเลพักคิวอันเก๋ๆจังนั้นนั่นใส่ไว้จ้อมกันก็มันก็ไล่เย้าค่ะอ๋อมือไข่ตุนอ่อนอันนี้หลุไลไว้สตี้นำน้ำค่ะนะก็ปูว่าหักมันก็ออกน้ำหนายเอาแลกูหักมันหักกว่าตายกว่านั่นค่ะเนาะ เฮาใส่เอาเนี่ยก็หลุดติ๊กใส่ขึ้นลอยๆค่ะอ๋อ ป้อยาวๆเนี่ยก็หลุเอาน้ำพุดปันเทียงอีกนึงค่ะอ๋อน้ำก็ปอกในแต่อย่าไปหุดน้ำนาเพียวค่ะป้อยาวเนี่ยก็หลุดใส่ปันผองเปลือกไข่ค่ะอ๋อเปลือกไข่เจ้านั้นก็อย่าไปทุ่มเปียดค่ะนะ หึงมาเทียงปัดหนึ่งเสียเผือไลมาหันตวนอ่อนในโจมเต้โจมวาคาอ้อไลหันยวดหนุ่มๆได้ออกมาหลีฮักเต้หลีฮักวาคาตั้งใดในก็ออกมาตุยรู้หลีฮักเต้หลีฮักวาคาอ้อผูกตุนมาโขดในมันง่ายแต่ง่ายว่าคาอ๋ออำบ่ไลลุ่มลากาหือคาเอาเม็ดปลูกในแค้นง่ายคาอ๋อปอเย้าก็ใส่กินตีไก่ต้มส้มก็หลีกุ้งต้มส้มก็หลีมันหอมแต่หอมว่าค่ะอ๋อมันเป้แค้วก็นึงแค้นหลีหน่าเย้าค่ะอ๋อ ต้นมะขดก็ใหญ่มากกูมือกูวันก็เปิ้นไหนแลปางแงก็ไข่ปลูกปานแทงตีโมใหญ่ๆแทงตีนึงค่ะอ๋อ ปูว่าไลมาหันหวายมันขุดขุดงองออยู่จะไหนในยักออกแปดขาตั้งไตมันมันมีแมงและขุดงอค่ะอ๋อเพราะว่าปลูกไว้หังก้อยจะไหนในใครกินเมื่อไหร่ก็มาเอากินก็ง่ายๆอำรู้เลียนกว่าที่กาดเงินหัวซักษาแทงค่ะเนาะหลีเต้หลีว่าค่ะเนาะเงินหลีเงินโสมผู้ด้วยปันเน้นปันแหงตั้งเสงค่ะ พี่น้องๆปีเฮาข่าวตั้งเสงให้ปออยู่ลีกินหวานใกล้เย็นแคมสาอนายกายาให้มีกว่าไลมาไหลเสอำว่าให้ปอลวดเพลวดเข็นสิกามติคานาไม่สูงค่ะ